ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่นักชมคลิป โดยทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ ต่อไปนี้ จะเป็น EP ที่ 35 หรือตอนที่ 35 จะ EP ไหนๆหรือตอนไหนๆมันก็สำคัญอยู่ แต่ว่าการเข้ารับชม ของญาติโยมหรือว่านักชมคลิป ก็คงจะมองข้าม สาระแก่นสาร สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเรา จะอยู่ในคลิปของพระอาจารย์ หรือคลิปของเรา แสงธรรมทุ่งเศรษฐีคนทำดี Channel เปิดโอกาสการรับชมคลิป ตั้งแต่ 5 นาที 6 นาที ไปจนถึง 10 นาที หรือว่า 10 กว่าหน่อยๆ เพื่อจะได้รับอรรถรส ในการฟัง บางทีการทำคลิป ของคนเรา อาจจะทำอะไรออกมา แบบไม่น่าดู แต่คนก็เข้าไปดูกันเยอะ แค่คลิปสั้นๆ เป็น 700,000 800,000 คุณก็ลองพิจารณานะลองพิจารณาดูขอโทษพูดผิด เพราะว่าตั้งใจมาก รอเรืออาจจะเป็นลอลิงลอลิงอาจจะเป็นรอเรือ ทีนี้เรามาพูดกันจนถึง คำว่าเมตตา กรุณา กรุณาอยู่ในองค์ของพรหมวิหารอันที่สองก็คือ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ก็คืออยู่ในอันที่สองกรุณา กรุณาแปลว่าความสงสารอ้อนวอนขอร้อง วิงวอน กรุณาออกจากนี่หน่อย คือเราสงสาร สงสารตัวเอง หรือกรุณาช่วยเขาหน่อยนี่สงสารคนอื่น คำว่ากรุณานี้ก็ใช้ได้ทั้งสอง คือช่วยตัวเอง ช่วยคนอื่น ดังนั้นคำว่ากรุณา จึงมีความหมายกว้าง กว่าการช่วยคนอื่น อย่างเช่น เราหนาว เราก็พูดกับตัวเองว่า กรุณาห่มผ้าหน่อยคุณนั่นคุณนี่พูดกับตัวเองก็ได้ แต่พูดในใจ แต่ถ้าพูดมีเสียงเขาก็จะหาว่าบ้าอีก ดังนั้น คำว่ากรุณา มันจึงมีความหมายว่า สงสารคนอื่น สงสารตัวเอง ดังนั้นกรุณา คำนี้ พระอาจารย์ก็จะอ้อนวอนไปยัง หน่วยงาน ที่มีความรับผิดชอบ ในหน้าที่ต่างๆของการจัดระบบระเบียบอะไรต่างๆพระอาจารย์ก็เป็นพระองค์หนึ่งที่อยู่ในประเทศไทย ที่เห็นความพร่องความบกพร่อง ในเรื่องต่างๆและก็นำไปเปรียบเทียบ กับประเทศที่เขากำลังพัฒนา ที่เขากำลังพัฒนาและก็พัฒนาแล้ว ประเทศที่พัฒนาแล้วก็คงไม่มี ทำไมถึงว่าอย่างนั้น สหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสฮอลแลนด์หรือว่ายุโรป สวีเดน ถ้ายังมีการเข่นฆ่ากันอยู่ มีการเอารัดเอาเปรียบ บุคคลที่ด้อยโอกาสกว่า ก็ยังถือว่าไม่พัฒนา ดังนั้น คำว่าพัฒนา ก็ดูไปที่คนดีกว่า อย่าดูไปที่วัตถุให้มากนัก วัตถุคือองค์ประกอบ ดังนั้น องค์ประกอบของกรุณา ก็คือ บุคคล และสถานที่ อันนี้จะพูดถึงสถานที่ พระอาจารย์ก็จะอ้อนวอนไปยังหน่วยงานต่างๆกรุณาทำถนนให้เสร็จหน่อย กรุณาทำน้ำเน่าให้เป็นน้ำสะอาดหน่อย กรุณาเอาต้นไม้ออกจากข้างถนนหน่อย เพราะอะไร น้ำเน่ามันจะเกิดแบคทีเรีย ถนนไม่เสร็จ มันจะเกิดอุบัติเหตุที่เราเห็นกัน หรือร้านค้าต่างๆ ก็ปิด เพราะว่าการทำถนนไม่เสร็จสักที ทำให้เขาขาดดุลขาดทุนในการค้าขาย กรุณาเอาต้นไม้ออกจากข้างถนนหน่อย เพราะอะไร ก็มาดูกัน คุณปลูกต้นไม้ข้างถนนคุณคิดว่าจะให้ร่มให้เงา มันไม่ใช่ ที่เราดูแล้วหรือพระอาจารย์ดูแล้วก็คือต้นไม้นี้คือมัจจุราช ที่ฆ่าชาวบ้านเมื่อรถเสียหลัก รถ เสียหลักไป มันก็วิ่งไปก๊อปปี้ต้นไม้ของพวกคุณ ที่กำลังเจริญเติบโต ต้นไม้เขาใช้ปลูกในป่าไม่ใช่หรือ ดังนั้นการปลูกต้นไม้ข้างถนนไม่ควรปลูก ทัศนวิสัยของถนนก็คือสองข้างทาง ไม่ควรมีอะไร ที่ไปอยู่ เมื่อรถเสียหลัก เมื่อรถเสียหลัก สิ่งต่างๆที่อยู่ข้างถนนเตรียมพร้อมที่จะก๊อปปี้ เตรียมพร้อมที่จะเสียหาย คุณดูถนนของบางประเทศ จะต่ำ และไม่มีอะไรสองข้างทาง แนะนำให้ก็ได้ เมื่อโค้งมันอันตราย คุณหาอะไรไปรับโค้งก็ได้ เช่น หินขนุน ที่มันเป็นก้อนเป็นก้อนเทลงเยอะๆที่โค้ง แล้วคุณก็เอายางรถที่มันใช้แล้ว วางเทิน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 ขึ้น แล้วคุณก็พ่นสี ให้เป็นที่ต้องตา สีเหลือง ดำเป็นตารางบักฮอต ก็ได้ เมื่อรถเสียหลักไป เขาก็จะไป สไลด์เอากับก้อนหินที่เทไว้เบาๆแล้วก็ไปถึงยางชนเบาๆตึ้งนั่นก็หมายความว่า คุณได้ผ่อน อัตราการเร่งของรถ จากที่แรง120มันก็จะเหลือแค่10ไปชนยางเบาๆตึ้งทุกคนกระเด็นไปข้างหน้านิดหน่อย นั่นก็หมายความว่าการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ดังนั้นการเทศการบอกการสอนในคลิป ก็จะบอกไปปัญหาต่างๆพระอาจารย์เองก็เป็นบุคคลที่ สงสัยไม่ใช่ต้องสงสัยนะ คนสงสัย กับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศเราแล้วก็เก็บนำมาคิด นำมาพิจารณามาจดไว้แล้วก็จำไว้ แล้วก็นำมาถ่ายทอด เป็นปัญหา ระดับประเทศ ดังนั้นกรุณาตัวนี้ก็คืออ้อนวอน ช่วยทำถนนให้เสร็จ ช่วย ไปปลูกต้นไม้ในป่า และก็ ช่วยทำอะไรต่างๆ ให้เกิดความดีความงาม ดังนั้นกรุณานี้ก็คือการอ้อนวอนขอ มันก็จะเป็นการกรุณาตัวเองไปโดยอัตโนมัติ ดังนั้นกรุณาคือความสงสาร เราผู้มีอำนาจ ผู้มีตำแหน่ง อันนี้ไม่ใช่เป็นการพูดกระทบ เป็นการ ออกความคิดเห็นของพระองค์หนึ่ง ที่เห็นความพร่อง และอีกอย่างหนึ่งก็คือการค้าขายอยู่ข้างถนน เยอะแยะมากมาย ไม่อยากพูดอะไรไปเพราะมันจะกระทบ กับหน่วยงานต่างๆ คุณปล่อยให้มีการค้าขายข้างถนน คุณจะไม่คิดถึงความไม่ดีไม่งามไหม เช่นเมื่อรถเสียหลักมา คุณคิดว่าคนค้าขายจะปลอดภัยหรือ เราก็ต้องมีการบริหารจัดการ กับคนที่ขายเช่น หาที่ให้เขาขายเป็นตลาดถูกต้องตามลักษณะของตลาด ไม่ใช่ไปวางขายกันเรี่ยราดข้างถนน มันดูไม่งามและก็อันตรายด้วย ดังนั้นการพูดในวันนี้ก็คือขอร้อง ให้หน่วยงานต่างๆที่มีความรับผิดชอบ จะกรุณาหลายเรื่องอยู่ที่จะพูดออกไป ดังนั้นวันนี้ ขอความดีความงาม ที่เกิดขึ้น ขอความดีความงามที่เกิดขึ้น ขอความดีความงามที่เกิดขึ้น จงเป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัย ให้คนทั้งหลายเกิดความดีความงามด้วยเทอญสาธุ